ทนายเดชาจ่อฟ้องสวนกลับสสเต้ยันเอาเรื่องให้พ้นสภาพความเป็นสสให้ได้วันที่ 4 มิถุนายน นายเดชากิติวิทยานันท์เปิดเผยถึงกรณีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุเตรียมแจ้งดำเนินคดีกับบุคคลหนึ่งซึ่งคาดว่าคือนายเดชาที่สน.บางโพในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ 3 ข้อหาซึ่งทนายเดชาได้เปิดเผยว่าหากสสเต้ไปแจ้งดำเนินคดีตนจากกรณีดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการแจ้งความเท็จเป็นถึงสสแต่มีพฤติกรรมรังแกประชาชนซึ่งการพูดในลักษณะนั้นเป็นการพูดเปรียบเปรยว่าการร้องเรียนดังกล่าวหากส่งผลให้สสเต้พ้นจากความเป็นสสเนื่องจากผิดจริยธรรมก็เปรียบเสมือนเป็นการประหารชีวิตทางการเมืองไม่ได้มีเจตนาข่มขู่ตามที่สสเต้เข้าใจซึ่งหากสสเต้แจ้งความดำเนินคดีตนเองก็จะฟ้องกลับเช่นกันเพราะถือเป็นการแจ้งความเท็จยืนยันจะฟ้องกลับทุกคดีที่สสเต้แจ้งดำเนินคดีกับตนและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้สสเต้พ้นสภาพความเป็นสสให้ได้ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์สสเต้ยืนยันว่าประชาชนทั่วไปสามารถทำได้เพราะถือเป็นบุคคลสาธารณะและเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ